สวัสดีครับ Madutarot วันนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศในเรื่องของการดมน้ำหอมนะครับ วันนี้เราก็จะเป็นการ unbox น้ำหอมแบรนด์ไทยนะครับชื่อว่า Saynista Fetish นะครับ ก็เป็นน้ำหอมแบรนด์ไทยที่จัดกลุ่มราคาที่ราคาไม่สูงมากนะครับ โดยขวดของ น้ำหอมขนาด 10 มิลลิลิตรเนี่ยราคาแบบตอนไม่ลดเนี่ยจะตกประมาณ 450 บาทนะครับสำหรับ 10 มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ช่วงโปรโมชั่นเนี่ยจะตกประมาณ 300 ปลายๆนะครับ ก็มีกลิ่นอยู่ประมาณ 7-8 กลิ่นนะฮะ เราก็เลยลองสั่งมา 5 กลิ่นนะครับ ซึ่ง สั่งมา 5 กลิ่นตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็นกล่องมาอย่างนี้นะครับ เป็นกล่องมา นะฮะ เป็นกล่องมาอย่างนี้นะครับ ก็แกะออกมา คือเราไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ตอนแกะเนาะ ก็วางให้เห็นนะครับ ก็จะมี การ์ดนะครับ มีบัตร เหมือนกับไปรษณีย์บัตรนะครับเนาะขนาดก็ดูแล้วแบรนด์นี้ค่อนข้างจะงานอาร์ตเยอะหน่อยนะครับ เรื่องของภาพนะฮะ ก็ใช้ภาพเป็นการสื่อถึงกลิ่นนะครับ แล้วก็ จะมี เหมือนกับบัตรนะครับ ซึ่ง มีการให้ข้อมูลต่างๆนะครับเป็น welcome เนาะเป็นบัตร welcome เกี่ยวกับ welcome to โลกของแบรนด์น้ำหอมเขานะครับ ก็ดีครับดูดีนะฮะดูแล้วเหมาะจะเป็นของที่ระลึกได้นะครับ แล้วก็ที่ผมชอบก็คือการมอบถุงผ้านะครับของแบรนด์เลยนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นถุงที่สามารถที่จะใส่น้ำหอมได้นะครับ คือช่องของผมเป็นช่องทายไพ่ทาโร่เนาะก็มองอีกมุมนึงนะ เอามาใส่ไพ่ทาโร่ก็ได้นะฮะเอามาใส่ไพ่ทาโร่ก็ได้ นะฮะก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะฮะอ่ะเรามาดูกันที่น้ำหอมกันดีกว่านะครับ สำหรับตัวน้ำหอมนะฮะ ตัวน้ำหอมเนี่ยกลิ่นแรกนะครับ ชื่อว่า Fetish The Tea Tales นะครับ ก็เป็นจากภาพนะครับก็เหมือนกับปาร์ตี้ชานะฮะสำหรับกลิ่นคือได้ลองเบื้องต้นแล้วนะครับว่ากลิ่นตัวนี้จะเป็นโทนกลิ่นที่ออกแนวกลิ่นชานะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดขวดให้ดูนะครับ กลิ่นโทนชาขาวนะครับ ชาขาวชาเขียวแล้วก็ชาดำนะฮะมีกลิ่นของจัสมินด้วยนะครับ ตัวขวดก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะครับ มีชื่อกลิ่น เป็นสติกเกอร์ติดที่เห็นชัดเจนนะครับ แล้วก็แบรนด์นะครับ แบรนด์จริงเขาชื่อว่า Saynista Fetish นะครับ แต่เราจะเห็นคำว่า Fetish ชัดเจนกว่า แล้วก็กลิ่นนะฮะ แล้วก็จะบอกว่าเป็น Eau de Parfum นะครับ เท่าที่ลองใช้ก็กลิ่นจะติดประมาณ 6 ชั่วโมงถึง 7 ชั่วโมงโดยประมาณนะครับ เนี่ยฮะขวดนี้ถ้าราคาเต็มประมาณ 450 บาท ถ้าลดราคาประมาณ 300 ปลายๆนะครับ 380 390 บาทนะฮะ หัวสเปรย์ก็พอใช้ได้ครับ อย่างนี้นะครับ หัวสเปรย์ก็เหมือนน้ำหอม10 มิลลิลิตรทั่วไปนะครับ สำหรับกลิ่น The Tea Tales เนี่ยก็เป็นอารมณ์ประมาณนั่งจิบชาในสวนที่เป็น สวน ทั่วๆไปพวกนี้ฮะก็เหมือนกับเป็นคนมานั่งจิบชากันกลิ่นจะค่อนข้างเบาๆสบายๆนะครับเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างใช้ง่ายนะครับตัวกล่องเนี่ย ผมชอบมากเลยครับค่อนข้างละเอียดเลยนะฮะคือถ้าด้านหัวเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ นะครับ จะเป็นอย่างนี้ ส่วนด้านท้ายเนี่ยถ้าใครเปิดด้านท้ายมาก็จะมีตัวรองอะครับตัวรองนิดนึงตรงนี้ครับ เราสามารถที่จะดึงออกมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ ใครที่ต้องการ เปิดจากด้านท้ายก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะมีตัวรองให้นะฮะ ก็ชอบไปอีกแบบหนึ่งนะฮะดูแล้วใส่ใจนะครับใส่ใจตั้งแต่บรรจุภัณฑ์เลยนะฮะ คือดูแล้วน่ารักนะครับน่ารักแล้วก็เอาไปใช้เป็นของที่ระลึกได้นะครับส่วนกลิ่น Fetish The Ceremony of Rose นะครับ อันนี้จะ เปิดให้ดูขวดเฉยๆนะครับแต่ว่ากลิ่นจริงก็ขอพูดแล้วกันเพราะลองฉีดไปแล้วนะครับ Ceremony of Rose นะครับเป็นกลิ่นโทนกุหลาบนะฮะแต่เป็นกุหลาบที่ค่อนข้างเบาๆนะครับแล้วก็มีความเป็นกลิ่นฟรุตตี้แฝงอยู่ข้างในนะครับกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นใช้ง่ายนะครับเหมาะสำหรับวัยรุ่นนะฮะหรือวัย กำลังเรียนมหาลัยหรือเริ่มทำงานก็ได้ซึ่ง วัยนี้บางคนอาจจะยังไม่ได้มีงบประมาณสำหรับการซื้อน้ำหอมมากนักนี่ก็เป็นราคาที่ค่อนข้างเข้าถึงได้ง่ายนะครับ เป็นกลิ่นโทนกุหลาบนะฮะ ถ้าพิจารณาจากรูปก็ เป็นการ เหมือนกับเป็นผู้หญิงนะครับที่มีการประดับประดาดอกไม้แล้วก็เป็นการ ฉลองนะครับเหมือนกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยการสวมมงกุฎดอกไม้มาร่ายรำอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือลักษณะที่เขานำเสนอออกมานะครับงานค่อนข้างงานอาร์ตนะฮะ อันนี้เป็นกลิ่นดอกไม้ที่ค่อนข้างใช้ง่ายกลิ่นดอกกุหลาบนะฮะ กลิ่นต่อมาครับ อันนี้กลิ่นเอกลักษณ์และส่วนตัวผมก็ชอบนะครับ Fetish The Mystic Santal นะครับ ขวดก็จะเหมือนกันนะครับก็เปิดให้ดูนะครับก็ใสๆอย่างเงี้ย นะครับ กลิ่นนี้ชัดเจนครับ ข้าวสวยหุงครับเป็นกลิ่นที่คนไทยคุ้นเคยเลยนะครับเป็นกลิ่นโทนเหมือนข้าวหุงสุกๆนะครับแล้วกลิ่นข้าวออกมานะฮะแล้วก็เป็นกลิ่นโทนหวานๆนะฮะเป็นกลิ่นที่ ใช้ง่ายนะครับโอกาสที่จะโดนตำหนิว่าฉุนเนี่ยตรงนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเป็นกลิ่นโทนข้าวสุกนะอันนี้ส่วนตัวผมชอบนะฮะกลิ่นอันนี้ ค่อนข้างชอบเป็นพิเศษนะครับ จะเป็น2กลิ่นที่ค่อนข้างใช้ง่ายนะครับ Tea Time The Tea Tale นะครับแล้วก็ The Mystic Santal นะฮะ เป็นกลิ่นโทนข้าวสวยแล้วก็มีเป็นกลิ่นมะพร้าวด้วยลืมบอกไปนะครับมีกลิ่นโทนมะพร้าว coconut ด้วยนะครับ ผมคิดว่ากลิ่นนี้เป็นค่อนข้างเป็นกลิ่นที่เอกลักษณ์แล้วก็ หากลิ่นเทียบ จาก designer brand ไม่ค่อยมีนะฮะเท่าที่เคยดมมาเนาะอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับใช้งานได้ทั้งชายหญิงนะฮะแล้วก็ทุกเพศทุกวัยด้วยนะครับแต่อาจจะค่อนข้างไปทางวัย เรียนหรือวัยทำงานตอนต้นมากกว่านะครับตัวนี้แต่อันนี้จะเป็นวัยรุ่นเลยนะฮะ ตัวนี้ครับกลิ่น Fetish The Sacred Herbarium นะครับอันนี้ชัดเจนครับเป็นกลิ่นโทนสมุนไพรนะครับเป็นกลิ่นโทนสมุนไพร มีกลิ่นแบบ ของพืชแนวเครื่องเทศนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นพวกตระกูลขิงหรือเปล่านะครับแล้วก็มีกลิ่นโทนกลิ่นหญ้าๆหน่อยแต่ออกแนวสมุนไพรหน่อยกลิ่นนี้ก็จะให้ความรู้สึกแบบอโรมาติกหน่อยนะครับเป็นช่วงเวลาของการผ่อนคลายนะครับแต่ feel ความรู้สึกมันอาจจะมีเป็นกลิ่นวัยที่วัยทำงานขึ้นไปประมาณ30 up นิดนึงนะครับเนาะอันนี้ก็จะไม่ได้สดชื่นสดใสแบบวัยรุ่นเท่าไหร่นะฮะก็มี character เป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะฮะกลิ่น The Sacred Herbarium นะฮะ กลิ่นที่ 5 นะครับ กลิ่นนี้ชื่อว่า The Fruitful Rhapsody นะฮะ กลิ่นอันนี้ เป็นตรงกับตัว บัตรที่ให้มาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองหลังเก็บเกี่ยวอันนี้ผมไปอ่านข้อมูลมานะครับแต่ว่ากลิ่นตัวเนี้ยอันนี้ขอพูดตามตรงว่าตอนแรกเนี่ยเราจะนึกว่าเป็นกลิ่นผลไม้จ๋าๆหวานๆใช่ไหมครับแต่กลิ่นตัวเนี้ยค่อนข้างไปทางผลไม้ดิบๆอ่ะเหมือนกับอารมณ์ประมาณเราเก็บผลไม้จากต้นสดๆนะครับตัดออกมาสดๆแล้วก็มานั่งทานนั่งปาร์ตี้กัน หลังจากที่เราเก็บผลไม้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นความเป็น fruity เนี่ยมันจะเป็น fruity แบบ fruity แบบยังไม่ค่อยสุกงอมอะฮะจะค่อนข้างแบบสุกใหม่ๆแล้วก็มีความเขียวนะฮะ เขียวตรงนี้เนี่ยมัน ต้องบอกนิดนึงนะสำหรับกลิ่นนี้เนี่ยถ้าเห็นชื่อเราจะนึกว่ากลิ่นผลไม้หวานๆใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าที่ผมลองใช้เนี่ยมันจะเป็นผลไม้แบบออกเขียวๆดิบๆแล้วมันก็มีกลิ่นหญ้าตัดใหม่นะฮะฉะนั้นเนี่ยโทนกลิ่นอันนี้นะครับใครที่ชอบไปทาง ผลไม้แบบเก็บใหม่ๆสดๆซึ่งมีความกลิ่นเขียวๆอ่ะ ก็น่าจะถูกใจนะครับมันไม่ใช่ fruity แบบหวานๆนะครับตัวนี้นะอันนี้ก็อยู่ที่ ความชอบนะครับแต่ว่าถ้าเห็นชื่อเนี่ยตอนแรกผมคิดว่าผลไม้หวานแต่ไม่ใช่นะเป็นผลไม้ที่แบบมันมีกลิ่น blackcurrant กลิ่นแอปเปิลนะครับแล้วก็ กลิ่น กลิ่นหญ้าตัดใหม่คือมันชัดเจนมากเลยนะฮะกลิ่นหญ้าตัดใหม่เนาะอันนี้ก็อยู่ที่ ความชอบนะครับแต่ อย่าโดน ชื่อหลอกนะฮะมันจะเป็นทาง ผลไม้แบบเขียวๆละกันให้ความรู้สึกแบบนี้ก็เป็นกลิ่นที่มีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับ ในบรรดา 5 กลิ่นที่ส่วนตัวผมลองมานะครับ กลิ่นที่ผมชอบที่สุดก็ส่วนตัวนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวก็คือ The Mystic Santal นะฮะเป็นกลิ่นข้าวอันนี้ชอบมากนะฮะก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างใช้ง่ายแล้วก็ The Ceremony of Rose ตัวนี้ก็ใช้ง่ายสำหรับผู้หญิงนะครับแต่ด้วยความเป็นกุหลาบก็อาจจะเหมาะกับผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะครับ แล้วก็กลิ่นที่ใช้ง่ายแนวยูนิเซ็กอันหนึ่งก็คือ The Tea Tales นะครับก็เป็นกลิ่นโทนชานะใช้ง่ายสำหรับคนชอบชาก็ น่าจะชอบนะครับเป็นชาผสมเลยนะทั้งชาขาวชาดำชาเขียวแล้วก็มี กลิ่นลิ้นจี่แวบขึ้นมาแวบหนึ่งในช่วงต้นๆนะฮะอันนี้ก็เป็น แบรนด์น้ำหอมนะครับ ที่คิดว่าราคาเริ่มต้น เหมาะสำหรับคนที่กำลังเรียนอยู่หรือศึกษาหรือกำลังเริ่มต้นทำงานที่ยังไม่มีงบซื้อน้ำหอมมากนักหรือกำลังจะเข้าสู่วงการน้ำหอมนะครับ แล้วก็มันเหมาะสำหรับคนที่ต้องการซื้อไปเป็นของฝาก นะฮะของที่ระลึกเพราะว่ากล่องดูสวยงามแล้วดูตั้งใจทำมากเลยนะครับสำหรับบรรจุภัณฑ์แล้วก็รูปประกอบนะครับ ความเขาเรียกอะไรอะความเหมือนกับว่าความให้เป็นเหมือนกิฟต์ของขวัญเนี่ยเขาจะมีพวก บัตรการ์ดอะไรพวกนี้มาให้แล้วก็มีถุงผ้านะครับ ก็แนะนำครับว่าใครที่นึกอะไรไม่ออกอยากจะซื้อน้ำหอมเป็นของขวัญให้กับวัยเรียนวัยรุ่นหรือวัยมหาลัยหรือวัยกำลัง first jobber คือกำลังเริ่มทำงานเนี่ยก็น่าจะลองซื้อไปเป็นของฝากได้นะครับ เพราะว่าบรรจุสวยบรรจุภัณฑ์สวยมากแล้วก็กลิ่นก็ใช้ได้ครับ ถ้าเรายัง ไม่ต้องการใช้งบประมาณแบบ 3-4 พัน 5,000 ในการซื้อน้ำหอมนะฮะแนะนำว่าซื้อแบรนด์นี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ในการสั่งน้ำหอมไว้นะครับถ้าสนใจก็ลองสั่งดูได้นะครับสำหรับวันนี้ Madutarot ก็ขอสวัสดีครับ